โอเค โอเคนะฮะ ก็มาต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ไปทำธุระมาครับ โอเค พอมาอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหมครับ นี่ พอเข้าไปที่หน้านี้ กดที่ Start O ก็กดที่ Windows 7 เช็คมันจะมีมาให้ครับ อ่ะ กดเข้าไปครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอ อ่ะ มันจะขึ้นหน้านี้ให้นะฮะ คุณก็กดเช็คไปครับ รอแป๊บนึงนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ให้นะฮะ เราก็เลือกเอาอันไหนครับ เราเก็บไว้ที่ไหนก็ไปดูเอานะฮะ ผมเก็บที่นี่ครับ เมื่อเข้าไปที่รูปนะฮะ กด Open นะฮะ ปุ๊บ มันก็จะมาให้ตรงนี้นะฮะ รอแป๊บนึงครับ ปุ๊บ มันขึ้นอย่างนี้ครับ โอเคครับ พอมันขึ้นอย่างนี้กดคลิกโอเคไปครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวมันจะมาให้ครับ พอมันกด success ก็เสร็จแล้วครับ โอ้ย โอ้ย แหลก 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 กดปิดไป เห็นไหมครับ มันก็จะมาแล้วนะ เห็นไหม ก็บอก บางทีคนก็บอกว่า เอ้ย พี่ ทำไมมันไม่เห็นมีรูปอะไรตรงนี้เลยอะ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมีแน่ครับ อ้าว ไม่ปิดให้กูอีก โอเค กดอันนี้กดปิดไปเลยครับ ก็เปิดไปครับ เปิดที่คุณเก็บไว้ ถ้าเปิดโฟลเดอร์ไว้มันจะปิดโฟลเดอร์ให้เองนะ ไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรครับ โอเคครับ เรามันเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ครับ นานแท้เนาะ โอเคครับ มีเสียงรถข้างนอกก็ขอโทษด้วยกันนะครับ ก็ไปที่คุณเก็บไฟล์ไว้ครับ โอเคฮะ เข้าไปที่ทีมนะครับ อันนี้ไปที่ทีม กดอันนี้ครับ มันจะขึ้นว่า Black Rock Shooter Team Windows 7 นะฮะ กดเข้าไปครับ กดภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอื่นคุณอาจจะอ่านออก ผมอ่านภาษาอังกฤษออกเดียวครับ อ่านแบบว่าไม่ออกแบบว่าชัดเจนนะ มาขึ้นหน้านี้ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่ นี่มันเพนนี่นะ ไม่ใช่ที่ผมอยากได้เนี่ย ไม่ใช่ครับ เพราะว่าโลโก้เขาทำเป็นเพนขึ้นเป็นโลโก้นะฮะ ถ้ากด next ไปครับ กด next ครับ next อีกครับ install ครับ รอมา install แป๊บนึงนะฮะ ปึ๊บ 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 ก็รอ install เสร็จนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้เป็น Windows Option อันนี้มันก็ขึ้นหน้ามาเป็นโฆษณานะครับ โอเคครับ ขึ้นหน้าเป็นโฆษณา แล้วก็ปิดไปครับ พออย่างนี้ได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดคลิกขวาครับ โอ้ย ช้าแล้วคอมกากขอโทษทีครับ โอเคครับพอคลิกขวาเสร็จมาที่ครับ อันล่างสุดนะฮะ โอเครอมันโหลดมาก่อนครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับพอได้สุดผมก็เลื่อนลงมาครับเห็นไหมมันจะมีว่า Black Rock Shooter Basic กับอันนี้ครับอันไหนมันก็เหมือนกันนะครับกดไปครับ
おはよう。
โอเคครับก็รอครับมันจะขึ้นมาโปรดรอ ถ้าคุณกดไปแล้วมันจะมีเสียงตัวละครพูดมาด้วยนะครับนะครับ ไอแถบข้างล่างเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเมาส์เปลี่ยนแล้วครับ เมาส์เปลี่ยนแล้วครับโอเคฮะก็ได้แล้วนะครับกดปิดไปเห็นไหมครับ คุณไปกดมาดู เห็นไหมครับก็เป็นรูปอย่างนี้แล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะคะก็ได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ